อ่ะกลับมาละจากความฝันของป๋ากลับมาสู่ความเป็นจริงและประสบการณ์จากพี่หนุ่มบางนา พี่หนุ่มบางนาเล่ากับเราเป็นครั้งแรกอาจจะมีความตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างแต่แค่ชื่อเรื่องก็ชวนติดตามแล้วครับสยิวและผีเฮี้ยน เรื่องมันเกิดที่โรงแรมคิดอย่างอื่นไม่ได้เลยและที่โรงเรียน ผ่านมาแล้วหลายปีเหมือนกันเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกัน พี่หนุ่ม
สวัสดีครับป่าออส
สวัสดีพี่หนุ่มบางนาเรื่องนี้เนี่ย เห็นแอดมินบอกว่ามันจะมี2เรื่องสั้นๆถูกไหมพี่หนุ่ม
ครับผม
นะฮะ
ครับผม
ต่อเนื่องเลยพี่หนุ่มเล่าตามสบาย เล่าตามที่พี่หนุ่มเคยเจอมาเท่าที่พี่หนุ่มเห็นภาพ
ครับครับ
โอเคมาเกิดอะไรขึ้นครับเชิญฮะ
เอา ครับอันดับแรกก็ต้องสวัสดีป่าออสและแฟนๆเดอะช็อคทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
ครับก็ เสียงชัดไหมครับ
ชัดมากเลยครับ
โอเคครับ
ฮะ
ผมจะบอกการทำงานของผมก่อนครับคืองานที่ผมทำเนี่ยเป็นเกี่ยวกับทัวร์ต่างชาติครับก็คือ รับลูกค้าจากสุวรรณภูมิไปตามโรงแรมหรือตามที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี้ยครับ
ฮะ
ก็ต้องไปนอนตามโรงแรมตาม อะไร ประจำอะครับบ่อยครับ
ครับ ครับ
ก็คือ ครั้งที่ผมเจอเนี่ยก็คือปีที่แล้วครับ
ฮะ
ปีที่แล้ว ตอนนั้นใบงานออกมาให้ผมอะไปรับลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีครับโรงแรม
ครับ
ในจังหวัดชลบุรี
ครับ
ตอน10 โมง ผมก็ไปก่อนเวลาครับออกจากบ้าน6 โมงไปถึงนู่นก็7 โมงครับ
ฮะ
7 โมง ผมก็เข้าไป ผมจะบอกว่าโรงแรมเนี้ย มันจะเป็น ยังไงอะครับ อยู่ที่เดียวกันกับห้างครับ
ฮะ
ครับติดกันเลยแบบที่เดียวกันเลยครับ
ฮะ
ครับแล้วผมก็ขับไปจอดบนชั้นสอง ขับไปจอดบนชั้นสองเลือกที่จอดที่มัน มีลมถ่ายเทสะดวกครับให้มันเย็นเพราะมันเป็นชายหาดด้วยมันก็
ฮะ
จะได้ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องรถไว้ครับ
ฮะ
ครับพอผมจอดเสร็จปุ๊บ ดูเวลา ผมประมาณ7:30อ่ะเวลามันเหลือครับ
ฮะ
พอเวลามันเหลือผมก็ว่าจะงีบสักหน่อย เดี๋ยวใกล้เวลาค่อยลงไปรับลูกค้าอะไรแบบนี้ครับ
ฮะ
ครับผมก็เลยลดกระจกลงทั้งสี่บานเลยรถผมเนี่ยก็จะเป็นรถเก๋งสี่ประตูครับ
ครับ
ก็ลดกระจกลงทั้งสี่บานเลยแล้วก็เอนเบาะนอน
อืม
เอนเบาะเสร็จผมก็นอนกอดอก แล้วก็ ตะแคงหน้าไปทางขวาครับ
ฮะ
ขวามือของผมอ่ะ
ฮะ
ครับก็นอนได้สักพักนึงเล่นโทรศัพท์มั่งอะไรมั่ง สักพักหนึ่งก็ กำลังจะหลับแล้ว ก็มี ความรู้สึกผมอ่ะผมหัน ตะแคงหน้าไปทางขวาใช่ไหมครับ
ฮะ
ความรู้สึกผมหางตาผมอ่ะเห็นเหมือนคน อ่ะเข้ามาในรถผมเข้ามาข้างหลังคนขับอะครับ
อืม อ่า
แต่ผมยังไม่เห็นตัวนะผมเห็นแค่ชุด แบบลมมันพัดแรงใช่ไหมครับแล้วชุดเขาก็ ปลิว อันนี้ครับ ผมหางตาผมก็เลยเห็นชุดเขาเป็นชุดสีดำ
ฮะ
สีดำเป็นผ้ามันนะครับ
ครับ
ผ้ามันสีดำ
ครับ
พอผมหันไปทางนี้ หันไปทางขวาดู แล้วผมก็รู้สึกว่าหน้าอกผมเนี่ยเหมือนมีมือคนมาลูบ
อืม
ผมก็เลย ชำเลืองตามาดูข้างซ้าย ชำเลืองตามาดูข้างซ้ายเนี่ยมันเป็นมือผู้หญิงครับป๋า
เห็นเป็นมือเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นมือผู้หญิง มือแบบ เรียวเล็กแล้วก็สวยขาว แล้วก็กลิ่นหอมๆกลิ่นดอกไม้
อืม อืม
นะครับแบบดอกไม้ต้นวาสนาครับที่มันเป็นกลิ่นกลางคืนอ่ะกลิ่นดอกไม้กลางคืนนะครับ
ฮะ ฮะฮะ
ครับ ผมพอผมเห็นมือแล้ว โอ้ทำไมมือสวยอย่างนี้เนี่ยแล้วแบบมือเขานุ่มแล้วเขาค่อยๆลูบหน้าอกผมแบบ
เดี๋ยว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 หนุ่มหนุ่มหนุ่มสัมผัสมือเขาด้วยเหรอ
ไม่ผมไม่สัมผัสครับคือ มือเขามาสัมผัสหน้าอกผมอ่ะคือรู้เลยว่ามือนุ่มแล้วแบบ
เออเออ
มือสวยอะครับ
คือตอนนั้นตาปรือเลย
ครับผม
โอ้ตายแล้ว
พอเห็นมือแล้วผมก็อยากเห็นหน้าครับทีนี้
โอ้เออเออ
ครับผมก็จะชำเลืองไปทางด้านซ้าย
อืม
แต่ผมขยับไม่ได้ครับ
อืมอืม
ขยับตัวไม่ได้เลยดิ้นดิ้นก็ไม่ได้ผมเอะใจแล้ว พอผมเอะใจปุ๊บ ผมก็นึกถึง พระแล้ว แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ห้อยพระไม่ได้ห้อยอะไรเลยในรถก็ไม่มีพระสักองค์เลย
ครับ
ครับแล้วทีเนี้ย เขาพอเขาเหมือนเขารู้ว่าผมจะนึกถึงพระนึกถึงอะไรแบบเนี้ยเขาเริ่มล็อกคอผมแล้วพี่
ล็อกล็อกคอเหรอ
ขา ครับเริ่มล็อกคอแล้วไม่ลูบแล้ว แล้วทีนี้ผมก็ ดิ้นสู้กับเขา
อืม
พอเขาเริ่มล็อกผมก็ดิ้นดิ้นสู้กับเขาพอดิ้นเสร็จเนี่ย ไม่หลุดแล้วผมก็เลยจะสวดมนต์
เออ
พอผมท่องนะโมสามจบได้เนี่ย ยังไม่จบเลยครับก็ท่องมั่วเลยครับแต่ ผมกลัวมากตอนนั้นอ่ะ
อาอา
เพราะมันเริ่มหายใจไม่ออกแล้วครับ
ฮะ
แล้วทีเนี้ย พอผมท่องไม่จบผมไม่รู้จะทำยังไงดีผมก็ดิ้น ดิ้นแบบ เก็บแรงสุดท้ายแบบเฮือกเดียวแบบจะเอาให้หลุดนะครับ
อา
พอผมกำลังจะลุกอย่างเงี้ย มันเหมือน มีลิ้นนะครับ
อุ๊
ลิ้นของเขาอ่ะ
อืม
มาเลียที่หูซ้ายผมอ่ะเพราะผมนอนตะแคงหน้าหันหน้าไปทางขวาใช่ไหมครับ
เออ
หูซ้ายผมก็ต้องอยู่ข้างบน
ๆอา
ครับมันความรู้สึกผมอ่ะมันมีลิ้นเขาละเลียตวัดขึ้นนะครับ
อืมอืม
เลียหูผมตวัดขึ้นแล้วแบบรู้สึกเลยว่ามัน เป็นน้ำลายด้วยครับ
เออ
ครับ แล้วเหมือนเขาลิ้นอ่ะ จะดุนเข้าไปในรูหูผมอ่ะ
เออๆ
แล้วผมก็แบบ ตกใจอ่ะผมกลัวความคิดผมว่ากลัวเขาจะ ปล่อยเชื้อแบบเหมือนหนังกระสือแบบ ถ่าย อะไรนะทายาทนะครับ
เออเออ
ประมาณนั้นนะครับ
เออ
ผมกลัวประมาณนั้นอ่ะผมก็เลย ทำอะไรไม่ถูกผมก็เลย นึกถึงพ่อกับแม่ผมครับ
อา
ผมนึกถึงแม่ถ้าแม่อยู่แม่ก็ช่วยผมด้วยนะอะไรแบบนี้เพราะแม่ผมเสียแล้ว
ครับๆ
ผมก็เลยนึกถึงแม่ผมเพราะว่าที่เอวผมอ่ะย่าผมเอาผ้าถุงแม่ผมอ่ะมาถักให้ผมคาดเอวไว้
อืม อา
ผมก็เลยนึกถึงแม่แล้วก็นึกถึงหน้าพ่อ สักพักนึงเหมือนเสียงเขาดังอึกอย่างเงี้ยครับแล้วก็หายไปเลยครับ หลุดเลย
เสียงดังอึก
ครับเหมือนโดนผลักอะครับ
แสดงว่าไอ้เสียงดังอึกเนี่ยมันก็ต้องดังอยู่ข้างๆหูพี่หนุ่มสิเพราะลิ้นเขาเลียอยู่อะ
ใช่ครับเพราะเขาอยู่ข้างหลังผมเพราะเขาล็อกคอผมอยู่
เออๆ
ครับ แล้วก็หลุดเลยครับพอผมหลุดปุ๊บผมสตาร์ทรถ ขับลงมาหน้าโรงแรมนะครับเข้าไปนั่งในล็อบบี้โรงแรมเลย
เออ
นั่งรอจนลูกค้ามาครับผมกลัวมากเลยตอนนั้น
อืม อืม
แล้วผมก็ ไม่เห็นหน้าเขาด้วยแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเพราะเป็นมือที่สวยมากเลยครับ
อืม อืม
ครับ เรื่องก็จะประมาณนี้ครับเรื่องนี้
พี่หนุ่มก็ไม่ได้ไปตามหาความจริงใช่ไหมครับว่าสิ่งที่พี่หนุ่มอะเจอ เขาเป็นใครมาจากไหน
ผมไม่กล้าคุยกับทางโรงแรมครับผมไม่กล้าบอกเขาเลยผมกลัวเขาไปหาว่าโรงแรมเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยไม่กล้าพูดกับใครผมก็ได้แต่นั่งอยู่ล็อบบี้ครับ
พี่หนุ่มพอบอกเสียงดังอึกแล้วพี่หนุ่มก็หลุดออกมาเนี่ย
ครับ
ยืนยันไม่หลับนะ
ไม่ยังไม่หลับเลยครับเพิ่งจะวางโทรศัพท์ได้ไม่กี่นาทีเองครับ
หูแฉะไหมอะ
แฉะครับแฉะ
โอ้ตาย
แต่ตัวผมไม่เปียกเหงื่อไม่อะไรนะครับเพราะมันไม่ได้ร้อนเพราะลมก็พัดตลอด
อืม
แต่หูก็เปียก
อืม ในความคิดพี่หนุ่ม
ครับ
อันนี้ถามส่วนตัวในนามความคิดพี่หนุ่ม
ครับ
พี่หนุ่มคิดว่าเขามาทำอะไร
ผมไม่แน่ใจอะเพราะผมไม่ได้ไปทำลบหลู่อะไรเขาเลยนะครับ
อืม
ตอนนั้น แต่ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้มาผมไปที่ไหนอะไปนอนโรงแรมไหนก็ช่างผมจะยกมือไหว้พูดขอเจ้าที่ตลอดเลยตั้งแต่ผมโดนครั้งนั้นมา
แปลว่า พี่หนุ่มคิดว่านั่นเป็นเจ้าที่เหรอ ไม่น่าใช่
ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่เจ้าที่แต่ที่ผมทำขอเจ้าที่เนี่ยคือให้เขาปกปักรักษาผมไงครับ
อ่า
ครับ
แปลว่าครั้ง
แต่อันนี้ผมว่าไม่ใช่เจ้าที่แน่นอน
ผ่านเหตุการณ์ วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นแล้วเนี่ย พี่หนุ่มไม่ได้คิดว่าเขามาทำอะไร ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาทำอะไรที่เกินเลยกับพี่หนุ่มถูกไหม
ครับครับ
ไม่ได้คิดหรือเปล่าว่าเขาจะมา เอาพี่หนุ่มไปเป็นทายาท
ผมคิดแบบนั้นผมคิดแบบนั้นเพราะเขาเอาลิ้นมาเลียหูผมอ่ะ เหมือนจะเอาลิ้นใส่เข้าไปในหูผมอ่ะผมคิดนะว่าเขาจะเอาไปเป็นทายาทอ่ะ
เออ เออ ผมว่าตอนนั้นนะ
กลัวแบบเหมือนในหนังอ่ะ
พี่หนุ่มต้องปล่อยตัวตามสบายแหละผมว่านะ อ่ะจริงๆอ่ะ
ครับ
และอาจจะเป็นเพราะในใจพี่หนุ่มอาจจะคิดอะไรในทางไม่ดีก็ได้จากการสัมผัสแผ่วเบาเลยกลายเป็นล็อกคอเลย
แต่ตอนนั้นผมคิดถึงพระก่อนเลยนะครับ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มคิดว่าเขา
แต่ผมอยากเห็นหน้าเขาอ่ะ
พี่หนุ่มคิดว่าเขาเป็นผีตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งแต่ผมขยับตัวไม่ได้ครับ
อ๋อตอนนั้น
แต่ตอนที่เขาลูบเหมือนผมตกอยู่ในภวังค์อ่ะ
<laughs> คือเคลิ้ม
เคลิ้มไปกับเขาอ่ะ
คือเคลิ้มคือเคลิ้มแหละ
ครับ
คือตอนนั้นก็แหมกะว่ามีอะไรพิเศษว่างั้นเถอะไม่ใช่ผี
ครับ
เออ นึกว่าได้ทิปก่อนเริ่มงาน
<laughs> ครับ
เออเออเออแต่ที่สุดแล้วไม่ใช่พอเราคิดเปลี่ยน
ไม่ใช่ครับ แต่
อารมณ์เธอก็เปลี่ยนจากรูปสัมผัส
ครับ
จากแบบ นะก็กลายเป็นล็อกคอแล้วก็ตรึงพี่หนุ่มอยู่ในท่าเดิม
ครับ
เออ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 
เนี่ยผมเชื่อเลยว่า พ่อแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็เชื่อด้วยว่าผีมีจริงแน่ๆนะครับโอเคต่ออีกเรื่องหนึ่งทีนี้
ใช่ครับ
จากโรงแรมย้อนกลับไปลงลึกเลยโรงเรียน
ครับ ผมจะบอกก่อนนะครับเรื่องนี้นี่มัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อทางบ้านผมทางโคราชนะครับ
ได้
ครับ ก็คือจะย้อนไปตอนผมเป็นเด็กตอนนั้นผมประมาณป.4 ครับ ตอนนั้นผมอายุ เรียนอยู่ป .4
ฮะ
เรียน แล้วตอนผมเรียนได้พอถึงพักเที่ยง ออดดังก็ไปกินข้าวกัน
อ่ะ
โรงเรียนผมก็ถ้าถึงเวลากินข้าวก็จะนั่งล้อมวงกันครับ นั่งล้อมวงกินด้วยกันมีอะไรก็มาแชร์กันแบบนี้ครับ
ครับ
พอกินเสร็จปุ๊บ เวลามันก็เหลือเยอะครับกว่าจะได้เข้าเรียนภาคบ่าย
ฮะ
เพราะผมก็ไปเล่นกัน ที่ข้างโรงเรียน ผมก็ไปเล่นกับเพื่อนสองคนเพื่อนผมชื่อจ้อจ้อนครับ
ชื่ออะไรนะ
จ้อ จ้อจ้อน
ฮะ
ครับ ไปกับเพื่อนสองคนไปเล่นที่บ่อปลาข้างโรงเรียนครับ
ฮะ
ส่วนไอ้ข้างบ่อปลาก็จะมีจอมปลวก หลังจอมปลวกก็จะเป็นป่าบอนกว้างๆครับ
ฮะ
เล่นไปเล่นมาผมปวดฉี่ครับ พอผมปวดฉี่ ผมก็เลยวิ่งไปฉี่ตรงจอมปลวก
จอมปลวก อ่ะ
ครับผมเพราะจอมปลวกมันจะมีต้นไม้บังนะครับ
ฮะ ฮะ
ผมก็ไปฉี่ได้ครึ่งทางแล้วครับจอจ้อนบอกว่า เฮ้ยหนุ่ม ไปฉี่อะไรตรงนั้น มึงรู้ไหมตรงนี้มันเป็นอะไร
เออ
ไอ้คนอีกหมู่บ้านนึงอ่ะ
เออ
โดนแล้วนะเป็นไข้ไม่หายเลยนะ
เออ เออ
ผมก็ถามจอจ้อนเป็นไรวะ ก็โดนผีตรงจอมปลวกนี่ไงอะไรแบบนี้ครับ
เออ
ผมก็เลย โอ้ยไม่มีจริงหรอก จะมีจริงได้ยังไงตอนนั้นผมก็ยังเด็กผม
เออ เออเออ
ไม่เคยเห็นผีอ่ะ
ครับ
ครับ ผมก็ฉี่จนเสร็จ พอฉี่จนเสร็จ จอก็ พูดอะไรไม่ได้แล้วก็ไปเล่นกันต่อ
ครับ
ก็ไปเล่นกันเข้าเรียน แล้วก็เลิกเรียนก็กลับบ้าน วางกระเป๋าเสร็จเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไปเล่นกับเพื่อนอีกจนลืมเรื่องนี้ไปเลยครับ
อา ครับ
ลืมเรื่องนี้ไปสนิทเลยจอจ้อนก็ลืมเหมือนกัน
ฮะ
แต่จอจ้อนจะอยู่คนละหมู่บ้านกับผมนะครับ
ครับ
ครับ แล้ววันต่อมาผมก็เริ่มจับไข้ครับ
อ้อ
เริ่มจับไข้ไม่สบาย
อา
ไปโรงเรียนไม่ได้
อา
ย่าก็คิดว่าผมเป็นไข้ธรรมดาก็เลย พาผมไปหาหมอที่อนามัยข้างโรงเรียน
ครับ
ย่าก็เดินนำหน้าผมก็ปั่นจักรยานตามหลังย่าไป
อ้าวอ้อ
หมอก็เช็คตรวจเสร็จก็ให้ยาหมอก็บอกว่า เป็นไข้ธรรมดาก็ให้ยาลดไข้ยาอะไรมาแบบนี้
ครับ
ก็กลับบ้าน
ครับ
ผ่านไปวันสองวันสามวันก็ไม่หายครับ
อืม
จนย่าผมเริ่มเอะใจแล้ว เพราะย่าผมเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วย
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้บอกย่านะเพราะผมลืมไปเลย
อืม
ว่าผมไปทำอะไรมา
อืม
ครับ ย่าก็บอกแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่ก็คือเป็นหมอธรรม อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่ย่าผมนับถือ
ครับ ครับ
ครับ ย่าก็ ถือไม้อันนึงเอาไว้ไล่หมา แล้วก็เดินนำผมเหมือนเดิมผมก็ปั่นจักรยานตามย่าไป
อยู่คนละหมู่บ้านนะคุณหนุ่ม
ครับหมู่บ้านแต่มันติดกันมันเดินไปถึงเดินไม่ถึงโลก็ถึงแล้วครับ
อ้อๆ แล้วทำไมไม่เอาย่าซ้อนท้ายอะ
ผมยังเด็กอยู่เลยครับตอนนั้น
อ๋อๆๆเออๆๆ
ตัวเล็กๆเอง ครับแล้วย่าไม่ชอบซ้อนท้ายรถผมด้วย
อ๋อเออ
ครับ แล้วพอไปถึงบ้านพ่อใหญ่
เออ
ก็ พ่อใหญ่ก็ทำพิธีอะไรทำน้ำมนต์สวดมนต์สวดอะไร
ครับ
เสร็จ ผมก็นั่งเล่นอยู่ข้างย่าแหละครับแต่ผมไม่ได้ฟังว่า พ่อใหญ่กับย่าคุยอะไรกันเพราะผมเล่น
เออๆ
ลูกแก้วดินน้ำมันอะไรของผมไปครับ
ครับ
จนเขาคุยกันเสร็จ เขาก็ ถามผมว่า พอลงมาจากบ้านพ่อใหญ่นะครับ
ครับ
ผมจับจักรยานปุ๊บย่าก็มองหน้าผมผมก็มองหน้าย่า ย่าก็ถามผมว่า มึงไปทำอะไรมา
แหม่เป็นประโยคคำถามที่ชวนแบบ
ครับ
ชวนน่ากลัวชวนกลัว
ผมก็งง ผมไปทำอะไรย่า
เออซึ่งเราลืมไปแล้วเนาะ
ครับผมไม่ได้เล่าให้ย่าฟังเลย
เออ
แล้วย่าก็บอกเนี่ยมึงไปเยี่ยวใส่ผีลาวนะ
อ้าวย่ารู้ด้วยหมอธรรมบอกเหรอ
ครับ ครับหมอธรรมบอกครับ
เออๆ
เนี่ยมึงไปเยี่ยวใส่ผีลาวนะ
อืม
อ้าวแล้วย่ารู้ได้ไงผมก็ถามย่า
เออ
ผมลืมไปแล้วผมนึกว่ามันใช่เหรอมันใช่ผีเหรอตรงนั้นน่ะผมก็ถามอย่างนี้
เออ เออ
ย่าก็บอก ก็หมอธรรมเขาบอกว่ามึงไปลบหลู่เขา เนี่ยเขาจะเอามึงเนี่ย เขาทำมึงอยู่เนี่ย
อืม
ผมก็เลยงงครับเพราะว่าผมไม่ได้บอกย่าย่ารู้ได้ยังไง
ครับ
ก็แสดงว่าผีนี้มีจริงอะสิผมก็คิดอ่ะ และตอนนั้นน่ะผมก็ขนลุกตั้งแต่ก็ ครั้งนั้นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกขนลุก
ครับ
ตอนเด็กอ่ะ แล้วทีนี้ย่าก็บอกไปกลับบ้าน
อืม
พอย่าชวนกลับบ้านพอถึงบ้านย่าก็ไปทอดไข่เจียวให้ผมกินแล้วก็บอกว่า กินข้าวแล้วกินยาจะได้หายไข้
อา
แล้วย่าก็เดินออกไปไหนไม่รู้ พอผมกินข้าวเสร็จ จะเอาจานไปเก็บในครัว ย่าก็มาพอดี ผมก็เดินสวนกับย่าเห็นย่าถือข้าวเหนียวมา กำหนึ่งกำมือ
อา อา
ที่ทำสุกแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปเอา ปลาร้าบองครับ
อา
ภาษาโคราชเขาเรียกปลาร้าบองแต่กรุงเทพผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
ฮะ
ครับเป็นเหมือนปลาร้าทรงเครื่องอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ใส่กระถุง แล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่มัดถุงไว้ แล้วบอกกินอิ่มแล้วใช่ไหม ไปแต่มึงไปเยี่ยวตรงไหนมึงพากูไปเดี๋ยวกูจะพาไปหามัน
อืม
ย่าบอกงี้
อืม
แล้วพอไปถึงโรงเรียน ย่าก็ เอาข้าวเหนียวกับปลาร้าน่ะวางไว้ตรงจอมปลวก
อืม ครับ
แล้วก็ให้ผมบอกพูดตาม แล้วย่าก็บอกว่า ประมาณว่า เด็กมันไม่รู้เรื่องอย่าไปถือสามันเลยนะ
อา อา
อะไรประมาณนี้ครับ
อา
ก็พอบอกเสร็จอะไรเสร็จก็กลับบ้าน
ครับ
พอผ่านไปวันสองวันผมก็ดีขึ้นแล้วก็ไปโรงเรียนได้ครับ
ฮะ
เรื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ
อ๋อ พี่
แต่เห็นพ่อใหญ่บอกว่า
อืม
ที่ย่าเล่าให้ผมฟังอ่ะเขาเป็นผีลาวที่ว่าสมัยที่ว่า ยุคก่อนๆที่ว่าตรงนั้นมันเคารพกันนะครับ
อืมอืม แล้วเขาไม่ได้ตั้งศาลไว้เหรอพี่หนุ่ม
พอเคารพกัน ไม่ครับไม่ครับ
อืม
แล้วเขาเป็นพื้นที่รบกันแล้วเขามาโดนฆ่าตายตรงนั้นโดนประเทศเราฆ่าตาย
ฮะ
สมัยนั้นนะครับ
ฮะ
ก็เลยเขาก็อยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่นั้นเลย
อืม
ครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ
ฮะฮะฮะ แต่หลังจากสองครั้งนี้ตั้งแต่ตอนเด็กป.4 นี่ก็ สมัยก่อนก็อาจจะสัก9 ขวบ10 ขวบ
ครับ
เนาะก็19 ปีนะ
ครับผม
เออ ก็โดดเจอตั้งแต่เด็ก แล้วเพื่อนๆแล้วจอจ้อนอ่ะจอจ้อนนี่คนเดียวใช่ไหมหรือจอคนหนึ่งจ้อนคนหนึ่ง
อ๋อคนเดียวครับ
จอจ้อนนะแล้วจอจ้อนเป็นไรไหม
ชื่อ จอจนไม่เป็นไรครับแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย ผมมาเล่าให้ฟังทีหลังถึงรู้เรื่อง
อ๋อ
ครับ
ซึ่งคนอื่นๆก็โดนผีลาวตนนี้ ลงโทษเหมือนกันถ้าหากว่าไปลบหลู่อะไร
ครับเห็นจอจ้อนบอกว่าไอ้จอจ้อนบอกว่าคนในหมู่บ้านนึงอ่ะ
เออ
เป็นรุ่นพี่ผมนี่แหละปีหนึ่ง
อืมอืม
โดนเหมือนกันแต่หายแล้ว
ก็ป่วย
แต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่เชื่อ
ป่วย
ครับป่วยเหมือนกันครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เออแถวนี้ก็มีอีกคนนึงเหมือนกัน
นั่น
แถวเนี้ยแถวที่เดอะช็อคเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งเหมือนกัน
นี่แหละครับ
อืม แต่ว่าเรื่องยังไม่จบเดี๋ยวรอจบก่อนค่อยเล่าทีเดียว <chuckles>
<laughs>
เออ นะฮะ เออ แปลกแปลก
ตั้งแต่นั้นน่ะย่าผมก็นับถือพ่อใหญ่ แล้วก็มีอะไร แบบนี้ก็จะเรียกให้ ท่านมาอาบน้ำมนต์ให้ทำอะไรให้แบบนี้ประจำครับผม
แสดงว่า แสดงว่าก็ต้องมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น กับย่าสิ
เหมือนเขาปวดนั่นปวดนี่ก็ให้หมอทำมาเป่าให้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อปวดเมื่อยอะไรก็กลัวว่าจะโดนคุณโดนของโดนทักโดนทับอะไรอย่างนี้ถูกไหมก็มาเป่าให้
ใช่ครับครับเป่าให้อาบน้ำมนต์ให้อย่างเงี้ยครับ
อืม แต่น่าแต่น่าแปลกตรงที่
ตั้งแต่นั้นมา
คุณหนุ่มเล่นดีดลูกแก้วอยู่ข้างล่างย่าไปคุยกับหมอธรรมแล้วย่ามาบอกว่าหมอธรรมอ่ะบอกเองว่า คุณหนุ่มไปฉี่ใส่จอมปลวกเขารู้ได้ยังไงอะเนอะ
ครับว่าผมก็เลยนับถือพ่อใหญ่แต่ตอนนี้พ่อใหญ่เสียแล้วครับ
แล้วลูกหลานเขามีสืบทอดวิชาไหม
ไม่เห็นเลยครับ
อ๋อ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 
ไม่มีเลยครับ
ฮะฮะ นอกจากสองครั้งนี้พี่หนุ่มยังเคยเจออะไรแปลกๆอีกป่ะ
ยังเลยครับล่าสุดก็ไอ้เรื่องสยิวนี่แหละครับแล้วก็ยังไม่เจอเลยครับ
เออดูเหมือนจะจำฝังใจเลยเนาะ
ผมฝังใจเลยครับป๋า
อืมป๋าถามจริงๆน่ะหนุ่มพี่หนุ่ม
ครับ
อยากให้เขามาอีกครั้งไหมเผื่อไปรับลูกค้าที่โรงแรมเดิม ผมว่าอยากอ่ะผมว่าอยากครับเอามาพูดมาตรง
<laughs> ไม่แล้ว ถ้าให้ผมไปโรงแรมนั้นผมก็ไม่ขึ้นไปลานจอดรถอีกแล้วครับ
ๆจะอยู่ตรงอื่นที่มีคนเยอะๆที่แบบไม่เงียบ
ใช่ครับ แต่ตรงนั้นก็มีคนเยอะนะครับช่วง7 โมง8 โมงคนกำลังไปทำงานกันเลยครับ
โอ้โอ้แต่มันอยู่ใน
คนก็เข้าออกโรงแรมกัน
แล้วอยู่ในลานจอดรถไง
ครับ
เออ ไม่อยากให้ถ้าไปอีกครั้งก็ไม่อยากเจอเขาไม่อยากเจอเธอถูกไหม
ครับแต่ถ้าเลือกไม่ได้จริงๆผมก็จะขอ ขมายกมือไหว้ก่อนจะนอนหรืออะไรแบบนี้ครับ
อืมแต่ถ้าเกิดพี่หนุ่มไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่งอ่ะพี่หนุ่มก็ต้องคิดถึงเขาอ่ะผมเชื่อเหอะ
ครับ ใช่ครับต้องเข้าในหัวแค่ทุกวันเนี้ยผมขับผ่านอ่ะผมยังแบบ ยังนึกถึงเลยครับ
อืมอืมอืม โอเค เมื่อไหร่มี เรื่องเล่ากลับมาเล่าอีกนะพี่หนุ่ม
ได้ครับป๋า
คือไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่พี่หนุ่มเจอก็ได้เผื่อว่าเพื่อนพนักงานคนรู้จักเขาเล่าให้ฟังก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังได้
โอเคครับป๋า
นะพรุ่งนี้มีงานไหม
ครับ มีครับแต่10 โมงนะครับ
10 โมง
ตื่นสายได้ครับ
พรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้อยู่ในกรุงเทพครับ
อ๋อพรุ่งนี้มีหมายในกรุงเทพ
ครับผม
อ๋อโอเคโอเค ขอบคุณครับพี่หนุ่มกลับมาอีกนะ
ครับ
ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับตาครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เรื่องชวนสยิว คือจริงๆอะ